สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Hippo Horo นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปในช่อง Hippo Horo นี้นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอๆด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ในช่วงนี้คุณจะพบกับความรักที่เหมาะสมทางสังคม โดยมีคนในครอบครัวและญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ แนะนำให้รู้จักกับคนคนนี้นะคะ คือคนที่เกิด ราศีกรกฎ วันจันทร์และวันอาทิตย์ค่ะ ช่วงนี้คุณจะเป็นที่จับตามองของใครหลายๆคนที่ต้องการจีบคุณนะคะ แต่ที่โดดเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือ บุคคลนะคะที่คนในครอบครัวของคุณและญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพรักเนี่ยแนะนำให้คุณรู้จักนะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงอายุประมาณ 30 35 40 ปีขึ้นไปนะคะ คุณจะได้พบกับคนที่ใช่ความรักที่ถูกใจ ความรักที่ดีและมั่นคง มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานสูงมากเลยนะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงอายุที่กล่าวมานี้ ก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะมีความรักนะคะ ถึงมีคนเข้ามาเนี่ย ก็จะมีเหตุทำให้เลิกรากันไป เนื่องด้วยฐานะทางสังคมที่เพียบพร้อมของคุณ ทั้งคนในครอบครัว ญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพรักนะคะ และกรอบประเพณีที่เคร่งครัดนี้ ดังนั้นการเลือกใครมาใช้ชีวิตด้วยสักคนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยาก ทำให้ความรักที่ผ่านมาไม่เป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจไว้ รวมถึงช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง สนใจกับการทำงานมากกว่าสนใจเรื่องความรัก และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ก็คือคุณเนี่ย อาจจะเคยมีบาดแผลในอดีตเกี่ยวกับความรักมาก่อน หรือมีจิตใจค่อนข้างที่จะอ่อนไหว รักง่ายหน่ายเร็วนะคะ ไม่จริงจังกับความรักสักเท่าไหร่
จบคำทำนายสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมรับฟังการติดตามและกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ